สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อ้อมก็มารีวิว hairpiece รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่น 072 นะคะ ชื่อรุ่น 072 จะเป็นแบบ volume ปลายนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ อันนี้นะคะความกว้างอยู่ที่ 28 เซนติเมตรเป็น hairpiece แบบกิ๊บนะคะ เป็นกิ๊บป๊อกแป๊ก เวลาเราจะติดนะคะ เราดันกิ๊บออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะดันเข้าดันออกนะคะ เกี่ยวผมจริงแล้วก็ดันกิ๊บลง มีกิ๊บ5ตัวข้างด้านหลังนะคะ งานเย็บอย่างดีเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 180 กรัม ไม่บางนะคะ ไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไปใส่แบบว่าไม่ได้หนักหัวนะคะ ความยาวอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะหวี hairpiece ก็ใช้เป็นแปรงซี่แหลมๆแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆหวีจากปลายนะคะ ไหมนะคะของเราเป็นไหมเกรด A นะคะ เป็นไหมที่มีความคล้ายผมจริงมากๆนะคะ ไม่มีความเงานะคะ ใส่กลางวันกลางคืนได้นะคะ ตัวนี้ที่ให้ดูเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ วิธีการหวี hairpiece ก็เริ่มหวีจากปลายไล่ไล่ขึ้นไปข้างบนประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะใส่ให้ดู วิธีการใส่ hairpiece ไม่ยากเลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะแบบเคยใส่แล้วอาจจะแบบหนักหัวรั้งหัวนะคะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีมาแนะนำว่าใส่ยังไงให้แน่นแล้วก็ไม่รั้งไม่หนักนะคะ ใส่ได้ทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่รู้สึกปวดหัวเลยนะคะอันนี้ผมก่อนใส่นะคะ ก็จะแบบบางมาก นะคะ hairpiece ตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการเสริมความหนาความยาวของผมทรงผมของเรานะคะ เป็น item ที่เนียนสวยมากๆ เราแบ่งผมเลยระดับใบหูแบบนี้นะคะ แบ่งผมเลยระดับใบหูของพี่อ้อมนะคะ ก็คือกว้าง 28 เขาจะเลยใบหูมานะคะ ด้านข้าง เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งผมเลยระดับใบหูอย่าแบ่งต่ำกว่านะ แล้วก็เอากิ๊บปักไว้ ทีนี้มาดูข้างหลังนะคะ มันก็จะประมาณนี้ วิธีการที่ใส่ hairpiece ยังไงไม่หนักหัวนะคะ เรามีหนังยางหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือพี่อ้อมจะมัดปมนะคะ มัดปมผมเราแบบนี้เลย นี่นะคะ ง่ายๆ นี่ เอาหนังยางมัดไว้ข้างในนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอา กิ๊บ hairpiece นะคะ มาเกี่ยวตรงปมตรงที่เรามัดไว้นะคะเดี๋ยวพี่อ้อมให้ดู ทาบลงไปเลยนะคะ ทาบลงไป แล้วก็เอามาเกี่ยวตรงปมที่เรามัดปุ๊บ เกี่ยวลงไปนะคะ นี่ มันก็จะรู้สึกไม่หนักไม่รั้งพอเราติดเรารู้สึกว่าแบบ เราก็เช็คกิฟดูนะคะว่าตรงไหนแบบ ล้างๆหน่อยแล้วก็แท็บใหม่นะคะเอาแบบแท็บที่ติด ให้เรารู้สึกว่ามันไม่ล้างผมไม่เจ็บผมไม่เจ็บหัวนะคะนี่ นะคะเป็นอันเรียบร้อยนะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นทรงดัดวอลลุ่มปลายสำหรับลูกค้าที่อาจจะไม่ชอบเป็นลอนเยอะนะคะแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ไม่หนักนะคะแล้วก็ถ้าทำวิธีนี้พี่อ้อมรับประกันเลยว่าไม่หนักแล้วก็ มันจะแน่นทั้งวันไม่ต้องกลัวว่าแบบกิฟจะหลุดกิฟจะไหลเราไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ นี่ เสร็จก็ปล่อยผมจริงลงมานะคะวิธีการเลือกสี hairpiece เน้นให้เลือกช่วงแบบ ช่วงปลายปลายผมจริงเรานะคะให้มัน match กับช่วงปลายปลายผมจริงนะคะในถ้าลูกค้ามีสีผมที่หลากหลายบนหัว อาจจะมี 2-3 สีผสมกันก็ให้เลือกสีที่สีผมจริงเรานะคะ ที่สีที่มีเยอะที่สุดประมาณ 70-80% ก็เลือกเป็นสีนั้นแต่ว่า hairpiece เขาจะเน้นช่วงดูช่วงกลางลงมาปลายผมบางท่านนะคะโคนสีหนึ่งปลายสีหนึ่งเราก็ต้องเลือกสีปลายผมนะคะสำหรับการใส่ hairpiece นี่พอใส่แล้ววิธีการหวีเราก็หวีจากปลายนะคะไล่ไล่ขึ้นข้างบนหวีก็สำคัญนะคะควรจะใช้เป็นพวกแปรงซี่แหลมๆแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้หวีง่ายขึ้นไม่ฟูไม่ฝอยเร็วนะคะเนี่ยค่ะ1ชิ้นถ้าเราดูแลถูกวิธีใช้ได้หลายรอบใช้ได้หลายครั้งใช้ได้นานนะคะอย่างพี่อ้อมใช้ประจำพี่อ้อม1ชิ้นพี่อ้อมใช้ได้ประมาณแบบเดือน2เดือนเลยนะคะ นี่นะคะเส้นไหมทนความร้อนได้ห้ามเกิน180องศาค่ะลูกค้าจะเอาไปรีดตรงได้ค่ะถ้ารีดตรงมันก็จะตรงเลยแต่ ถ้าการทำลอนก็ทำได้เหมือนกันแต่การทำลอน hairpiece ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เป็นอันเรียบร้อยในการใส่ hairpiece นะคะก็ดูผมมี volume ยาวหนาขึ้นมาทันทีนะคะใส่ได้ในชีวิตประจำวัน hairpiece เป็น item ที่เนียนมากๆรับประกันได้ว่าไม่มีใครดูออกและก็เส้นไหมของพี่อ้อมเป็นไหมที่มีความคล้ายผมจริงมากๆนะคะเป็นไหมพรีเมียมนะคะเป็นไหมเกรด A ที่พี่อ้อมสั่งทำเองอันนี้เป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะจะไม่ได้ดำทึบนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบรุ่นนี้นะคะรหัส 072 นะคะเป็น volume ปลายนะคะมันจะตรงแล้วก็มันจะมา volume ช่วงปลายๆหน่อยนะคะถ้าทรงนี้ลูกค้าอาจจะแบบ รีดผมให้ตรงก็ได้แล้วค่อยใส่หรืออาจจะ volume ปลายผมจริงนิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีสีดำสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีโค้กสีน้ำตาลทองนะคะ สีคาราเมลแล้วก็สีบอลทองแดงนะคะ นี่ถ้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมทางข้อความได้เลยนะคะ หรือกดเข้าไปดูตะกร้าได้เลยนะคะ ก็จะมีสีให้ดูนะคะ ราคา 160 บาทค่ะ นี่ถูกมากๆเลย